งามคัก
โอ้ยแม่นหมดเลย
โอ้ยตายแล้ว
เก็บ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 
อ๋อ
แม่
ศูนย์ครับ
มีหอยแม่หานแม่หนเบิ่ง
ว่าสิเปิดใบใหม่
เปิดถึงดอกเห็ดพอดี โอ้นี่นะ โอ้ตาหนาว โอ้ตาหนาว
มีหยังเนาะ
นี่ดอกใหญ่เอาเอาได้บ่นะ
เดี๋ยวจับเบิ่งก่อน
แต่ว่าพ่องางะเนี่ยนี่แกงได้สบายเลย ครับ งามๆสวยๆ
แม่นจ้ะ มื้อนี้โศกหมานคักเนาะจ้ะ
มันสุดยอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมาลุยกัน อี พี ใหม่เนาะ
แม่นจ้ะต่อกันอีกคลิปเนาะจ้ะ
ครับผม ครับผมเพราะว่าสองกระตา
เต็มหมดเลย
เต็มหมดแล้วครับนี่ นี่เฮ็ดเผิงเขาดงอ่ะอีแม่ลุยเลย มาบอกหลายยายห้างครับผม เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนน้ำเนี่ยเด้อครับผม
จุ่มใหญ่ๆ
ลุยเลย เก็บเห็ดงามๆโลด ยังเก็บให้งามเห็ดก็ได้
บ่แม่นสิเฒ่าหน่อย มีเก็บแหงนม
ไป
นั่นนั่นใต้กล้องใต้กล้อง นี่นี่
เก็บเลยเก็บเลยไม่เห็น
โอ้ยงามคัก
โอ้ยแม่นหมดเลย เก็บจุ่มเดียวนี่ได้การเลย
ได้การ
เดี๋ยวมาเอาทั้งนี้ก่อนนี่แม่
โอ้ยแม่นเบิดเลย
เอานี่ก่อนก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวล่ะ
นี่แหละ
เจอทางใดกันเนี่ย
ลูก อู้ โคตรโพ่แล้วล่ะเฮ็ด
อีกหมองหนึ่งแห้งคัก อ่านี่
เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยดอกเฮ็ด ใส่ถุงนั่นแหละครับมัน เฮ็ดหลายแฮะ นี่ดอกนึง ดอกนึง
เหยียบเด้
อู้เกือบ ยางทกขาจนบ่ได้ นี่มีแต่ดอกเห็ด
หลังกันนี่
เอ๊ะ
หลังหามหามถอยหามถอย
ตามถอย
เดินนะ
ไวมากแล้วครับบัตร ไวๆเด้อ ไปทำก่อน อู้ยน้องเพ่นเป็นสายไปเลย
เออสุดตั้งอีกมั้ง
เอานั่งอีกก็นั่งอีกก็
คือหนา
คักเฮ็ดเพิงเขาปีน คักแท้คักว่าครับผม ไม่ได้บอกกันที่กัดโอ้ลืม เอาแต่สิเขียนบอกเอาครับผม นี่นี่น้องเพ่นดอกนึง นี่นี่
เดี๋ยวล่ะ
นั่นละ <laughs> ปุ่นดอกนึงทัดกันไปผม อืม อืมมาเลย พูด พูด
โอ้ทางหลัง
พูด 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 จุ่มเดียว โคตรโฟอีหลี หมุนเลยบาดนี้ฮะเอ้ยเห็ดนี่คักคัก โอ้แต่ว่าคักครับผม โอ้โหเอาแนวอื่นเลยบาดนี้
มีแต่ขัดกับปาดบ่
ฝนก็ห้ำห้ำบาดโอ้ยนั่นกายเห็ดมาให้ย่างบาดนี้
บ่เห็นแล้วฝนตกใส่แห้งเหลือง
พูดพูดพูด นั่นเปิดแบตให้นะ ไป ตรวจเลยพี่แม่ อืมอืม
เอาที่ละมอง
อืม ดอกมันหน่อยมันเอาเลยก็ได้ ทางในมีแต่เห็ดครับ พูด
เป็นหนึ่งเหลื่อมอยู่พูน
พูด
หัวเป็นสองๆอยู่
เอาทางใดก่อนเนาะแบบนี้เนาะ
ยังคอยเด้อ ระวังพิษนะ
อืมเดี๋ยวลองดู พูดเข้าไปทางในมันก็แม่นเห็ดเบิด ปุ้ยพูดอีพอ เงาเงาหลุดบน
เอาเป็นแฟนก่อนเนาะ
เอาเป็นแปลนก่อนครับจะไปเกี่ยวหกหก ถือไปทางถือก่อน
นี่จะเฮ็ดตัวอะไร
เนี่ย
บ่เห็นนะ
บ่ กาย กายเห็ดอีกแล้วนี่นี่
พูด
อันนี้ก็ นี่แนบข้าแนบเลย โอ้ย
โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบหลายข้างๆ
เหยียบอีหลีนี่นะครับเนี่ย ให้อยืดบ่เหยียบ อือเห็ดเห็ด
สั่นเลย
เห็ดคนของเขามากพอสมควร
ว้าพี่
ข้างในแมนเฮ็ดเบิด ข้าเป็นสัตว์หลากเลย ย่างไปเรื่อยๆกับบ่ได้เด้ นี่ข้างในของน้องเพ่น เห็นบ่
เห็นอยู่หาหมองเขาก็
คักอีหลีเนาะ
ทางไหนสอง เห็นบ่
ไปทางนี้
เห็นแล้วบ่
ตัวนี้ เก็บลูก
เห็นบ่
เห็นเห็น ดึงรถ จวดเลย
อืม เห็นบ่
เป็นแปลนนี่แหละก่อน จะเก็บง่าย
ลายค่ะ
ตามสบายเลยเด้อ <laughs> เอา เล็งรถ เออเห็ด พอยังไง พี่ทึ่งๆพี่
เดี๋ยว
โพดโพด
นี่อึดบ่เฮ็ด
โพดหน่อยโพดหน่อยโพดหน่อย โอ้โห กล่องกับโค้งส่งสีลายหรอกครับฝนตกห่ำ เก็บมาเลยนะ เนี่ยกลายมาเลย
อือ ตายเจาะ
กลายมาแล้ว
ใส่
นั่นดิ
นี่ บ่
เออ เก็บเลย ตรงเอาไล่ยายห่างครับมัน โหดละสั้นเลย นี่ดอกนึง
สันสู
<laughs> นี่ว่าครับ
นี่
ไปพายัง
ดอกนี่ ฝนตกถือ
แง่มยากครับผม ให้คนตกถือ
เจ้าจุ่มใหญ่
ไปไปกินใหญ่มา
เออเห็ด ออกใหม่
ออกมาใส่ไรกว่าเดิม
สวยกว่าเดิม
อ๋อปวด สองดอกข้างใน มันเหลือมุ่งมุ่ง
เมินฝนตกใส่เมิน
อ๋อ จุ่มใหญ่ๆ จุ่มงามๆ ไปทางไหนนอกบ้านเห็ด นำหาไปทางไหนนอกบ้าน
มีเวลา
อืมมีแต่ดอกงามๆ บ่แม่นเหยียบแล้วบ่น่ะ
เฮ้ยล่ะ
ทุกออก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 โอ้ย
โอ้ย สูน หักเลย
เดี๋ยว
สุย บังสุย
ขนแตกซะเลย
นี่เอาดอกนี้ก็ได้
เปิดไฟพร้อมบ่เอ้า
เปิดไหม
บ่เห็นหู นี่ดอกหนึง
ฝนตกแล้วก็เกือบน่าจะ
ไฟแบตซอยเลย นะครับจะเห็นเห็ดดี
สวยแล้วเด้อนี่
สามโมงนะ
นี่นี่นี่ อยู่ในไต่ค้อนค่ะเต็มเลย
มา นี่เฮ็ด แม่
พี่
เอาไว้ก่อนบ่ม่วนนี่
อ๋อ บอก
เอาจัดเลยสิ
โอ้ยน้ำ
น้ำเครื่อง
น้ำเกาะ ดอกหน่อยยังมีเนาะจ้ะ
ก็สิสุดแล้วบาด
ไม่สู้ดอก
ฮะ สุดบ่น้องเพิ่น
น้ำเกาะ
ระวังเด้อขาขาแข็ง มือตีน ไม่ให้เหยียบเพชรเด้อ แหะแห้งแล้วเด้อนี่ แหะแห้งแล้วนี่
แหะแหะ
นี่นี่นี่ นี่นี่ หะแหะ
ฮะเขาว่าฮะ
บ่เอ้าบ่ผิดบ่ไหม เนาะ จวดโลด
เอ
เออ้
ยขา
สายจวดสายงาม
แต่อ่อนสอน
แม่นเบิดตัวนะ
ตะหลูบตะขำจังเนาะ
น้องเพ่นจะได้เหยียบไม้อยู่ครับบ่มีหม่องป้อนตีน เก็บมานะ
ได้เลย
แม่นเบิดนะ ก็เหลือมๆมุ่งๆนะ ใส่แดดซอยจะเห็นง่าย
โอ้
โอ้
โอ้ย
ย เป็นจังได๋เก็บเบิด
ตายตายตายสั่งเธอเลย ไปเลย
ไปที่ละ
ไปทางได้ละก่อน
ใส่ใส่เห็ด
นี่ จะเห็น
เจ้าสิเก็บทางใดเจ้าเข้าเลย
ไปทางนี้ก่อนไปไปหัน
อืม อืม เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับลูกพี่เออฉันละอีแม่ อืม นี่ดอกหนึ่ง
เหลือมงมง
เอา เอา เออ เก็บมาเลยนะนะ แล้วไฟนะ เห็นบ่
เห็น
อืม อืม ได้ละเบิดแล้วบ่
อืม
<laughs> โอ้
เอาไป
เบิดแล้วบ่ได้หาเบิ่ง ปิดแบตก่อน
ไม่เห็นหรอ
อืม นะครับดอกหนึ่ง เป็นดอกหนึ่ง
เจ๊
โอ้ อืมอืม
นี่บอก
อืม ข้างหลัง
ขา เดี๋ยวก่อน ดูทุกคน เอานี้เอาไว้ เอาบ่ดอก เอา
แต่
นอนเลย อ่า คักคัก
งามคักเนาะ
ตัวนี้ศูนย์เลยเอาเลย นี่
อู้แม่นเบิดตัวนี้
อืม โอ้ยรถเจ้า
เขาไปไหน
นี่บ่ อี
โอ้
เจอดอกมาจ้ะ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
ดอกนึง
โอ้ทางไหนวะโอ้ทางไหนหลาย สามสี่ เห็นบ่ละ
สอนนะครับพึ่งก็ได้ นักหูใดเนาะยานขาด
แม่นจ้ะ โอ้ยหลายอ่ะ
ได้บ่
หลาย
ได้ก็เก็บได้หลายโหลด พี่
เอาสิ โอ้ยโอ้ย
โอ้เก็บเก็บก็
คักแล้วคักแล้วเอ
จะห้องจะห้อง้
ย มองบ่ได้คนหลาย
โอ้ตั้งหลังกับแมนเบิด นี่เอาแท้แดงขาม
นะ
เอาดอกนี้ก่อน
นะ
นี่
อีกแมนเบิด
อืม ไตใหม่ปะนี่
โอ้ย
อืมบ่แม่นเฮ็ด
เออ
เฮ็ดจือเด้อครับเฮ็ดเขาดงเด้อนี่
เป็นนะ
มันเอาน้ำขางใหม่
เป็นนะ
เก็บเข้ามานี่เลย
คักหลายโอ้ยเอาไหม
เห็นแล้ว อืม ยังเป็นจังซี่ คักเนาะ เพราะท่าน เขาด้วยครับ ยังละงะอยู่
แข็งอยู่นะจ๊ะ
ทางหลังผมมียังมีแต่เห็ด ทางหลังน้องเพียนถอยออกไปอีกนะ
เดี๋ยว
นะ
ใจเย็นๆ
ดอกหนึ่ง
โอ้ยมันให้ถึงข้าม
พี่พี่ เอาท่านนี้ก่อน ปวดโผล่แล้วล่ะ โอ้
มันมียัง
มันมีอย่าง ระวังเหยียบเลย
มันมียังมันจะเห็ด แม่นเบิด
เอาเก็บ
โอ้ยปวด
แดงข้าวเอาเลยก็ได้
เดี๋ยว เอาอันนี้ก่อนเขาดงงามๆก่อน
ข้างหลังกับแมนเบิด
แม่นเบิด
ข้างหลังหลงเพ่น
เอาไปทางหน้าก่อน
ไปไปทางใดก็ไปโลด
พี่
เอาแดงข้ามมานั่ง
เอาอยู่บ่
อืมเอาโลดเอาไปแกง สดห่อนๆยังหนาวอยู่
หนาวฝนตก
ฝนตกห้ำ เอาม้วนนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยว
นี่ดอกหนึ่งสองสาม ลุกขึ้นเด้อบัดนี่ดอกหนึ่งยังอยู่ดอกหนึ่ง อย่าอย่ายังอย่ายัง นี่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 
ว้าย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  ยางบ่ได้เลยบ่
บ่
เอาดอกนั้นก่อนเนาะ เห็นบ่
ย่างบ่ได้เด้ ห้ามย่าง ห้ามเดินเพิ่นว่า
เอาดอกนี้ก่อน
เดินเดี๋ยวจะเหยียบเห็ด คักบ่บาด
คักอะลู
คักบ่บาด ปีทั้งสิ เก็บมา ดอกได้
นี่
เก็บมาเลย มีแต่เห็ดครับ
บ่ฮู้ลายเก็บเลย
เก็บไปเลย เก็บเอาหลายๆ
เอาเอาโลด
อืม
เอาโลดนะ นี่
นี่ นี่บ่ทาง
หาก่อน
หาก่อนเด้อครับข้าวนี่
เออคือคักคือแน่แท้
เก็บมา สั่นสับลาบอยู่ ยังมีแต่เห็ดเลย
ประมาณ
หัวเป็นจิ้มๆอยู่ อื้อ มันหมอนไม่ใหญ่เอาโหลด <coughs> โอ้ นั่นดอกหนึ่ง ที่ดอกหน่อยคน มาพี่เอ้ยมีแต่เห็ดพี่ มีหยังดอกมีแต่เห็ดพี่โอ้ หลายแห้ง พี่
โอ้ยตายแล้ว
เก็บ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 
อ๋อ
แม่
ศูนย์ครับ
มีหอยแม่หานแม่เฮินเพิ่น
ว่าจะเปิดใหม่ๆ
เปิดถึงดอกเห็ดพอดี โอ้ โอ้ตาหนาว โอ้ตาหนาว
มีหยังเนาะ
นี่ดอกใหญ่เอาเอาได้บ่นะ
เดี๋ยวจับเบิ่งก่อน
แต่ว่าพ่องางะเนี่ยนี่แกงได้สบายเลย เอาได้บ่จับเบิ่ง
แข็ง
แข็งบ่
แข็งดีอยู่
อือเอาดอกนี่ ที่ อือ
โอ้ยังสั่นสากหลากอยู่พู
โอ้
ดอกนี้บ่เอาดอก
ได้บ่อ่อนบ่
นี่
โอ้ หมองเก่า โค้งลบหมองเก่าคือเก่าครับผม ไปบ่ได้
ไปใส่บ่ได้ พี่
เกี่ยวอยู่น้ำเห็ดเลย ดอกเท่ากัน
บ่เอา
ไม่แม่นเท่าดอกไม่แม่งจ่อพูดตรง พี่พี่ บาดอยู่แม่ มาพี่มาพี่มาพี่ เบิด จะเฮ็ดเลยบาดนี่
อือ ขายาวๆดอกสวยๆ
นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวพี่
เบิดแล้วบ่
บ่เลี้ยวนั่นดิ โอ้ยนั่นดินั่นดิ คุณดิเบื้องมีดเจ้าอยู่ เออ
เออ
พี่มาพี่
ไปใส่อีก
เอาเห็ดนี่พี่ สามดอก
สี่
นี่ เอ๊ะคือปวดแต่บัด
เออ
พูดข้างหลัง
ฮะ
พูด
นี่อีกวะ
นี่มาสิ จางหาเลยล่ะ ไม่ต้องสต็อปเลยโทรศัพท์ หลายแห่งครับ เก็บ พี่เครื่องขวนพี่กระแมน มาพี่นี่
มีอายุอยู่บ่
กวนดอกนึงปลาขวนบ่
กำลัง ตาไหลแล้ว
ปลาบ่เอามาจอดกันละเตือน นะข้างไม้ค่ะ ไปแนวไหน เอา ตัวดอกน้อยดอกใหญ่ก็มีเด้อครับ แต่ดอกบานนั่นผมสิเอาไปกินเองเนาะน้องเพื่อน
แม่นจ้ะ
ครับปันให้ผู้เฒ่าในบ้านกิน
นี่ผู้เฒ่าห้องกูโกะ
<laughs> แต่ดอกจูมจังสีเฮ็ดไว้ครับผม คนหลายหลายครับ ครับผมยอดได้ยอดมานเด้อครับมื้อนี้ เอเล่
เอเล่บันเทิงศิลป์
คักแท้คักว่ากระตาใหญ่ๆ สองกระตาครับผม
ดูคันเอาใส่ตาก็เป็นสามตา
แม่นถุงนี่ว่ามันน้อยๆเลย
แม่นจ้ะเมื่อวานเอาใส่ถุงนี่เนาะอ้ายเนาะเอาไปเทใส่ตา
ถุงยี่สิบสามสิบครับผม
เต็มตาพอดีเนาะ
แม่นแต่ว่าในถุงนี่มีบานในจังหน่อยครับผม
บานแต่ถึงถึง
ครับ
ข้างใต้ก็สิเป็นจังสีเนาะจ้ะ
ครับ งามๆสวยๆ
แม่นจ้ะ มื้อนี้โศกหมานคักเนาะจ้ะ
หมานสุดยอด
สามตา
สามกระตาพูนพูน
แม่นจ้ะใส่ตาก็เป็นสามตาละจ้ะ
สองสองกระทุงโอ้นสองกระตากับหนึ่งกระทุง <laughs> อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมคลิปนี้ลูกหลานกะ มาเก็บอยู่ผู้บ้านน้องเมกเด้อครับตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมลูกหลานก็ลงบอกครับผมลงหน้าลงหลังเพราะว่า ยังโลโลเล่เล่อยู่ครับเพราะว่ามาหอดกับ ขึ้นผู้เลยมัน ร่างกายมันบ่ได้พักผ่อนครับผมก็เลยลงหน้าลงหลังแน่ครับผมก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ในโอกาสนี้นํครับผมเดี๋ยวผมสิเขียนบอกในคลิปดอกครับว่า เก็บอยู่ไสครับผมครับ ก่อนเสียลาพระจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับกินเงินให้ได้เงินกินทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมาตรปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพระจากแล้วครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ